สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Khundetch Channel นะครับ วันนี้ผมก็มีเมนูอาหารนะฮะเมนูอาหารที่ไม่ใช่อาหารไทยนะนะครับ เป็นอาหารญี่ปุ่นไม่ใช่ขนมหวานนะนะครับ แต่เป็นขนมอ่าเขาเรียกว่าของคาวนะครับของเรามักจะคิดว่าอาหารประเภทนี้นะครับเป็นขนมนะครับ แต่ว่าไม่ใช่นะนะครับ เป็นของคาว นั่นก็คือนี่ครับ ทาโกยากินะครับทาโกยากิเป็นอาหารว่างนะครับของประเทศญี่ปุ่นนะทาโกะคือปลาหมึกยักษ์นะครับยากิคือย่างนะครับ คนไทยมักจะมองว่ามักจะบอกว่าเป็นขนมครกญี่ปุ่น เนื่องจากว่าใช้เตานะครับในการทำคล้ายๆกันกับขนมครกบ้านเรานะขนมครกบ้านเราก็จะเป็นมีสองฝาเนาะนะครับแต่ว่าทาโกยากินี่ของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับมันจะเป็นกลมๆเลยนะคือจะเป็นแป้งกลมๆนะนะครับทาโกยากิที่ผมซื้อมานะมันจะมีหลายไส้นะมีไส้ปลาหมึกไส้แซลมอนไส้กุ้งไส้ปูอัดรวมกันหมดนี้นะครับห้าสิบบาทเองนะนะครับชิ้นละห้าบาทพ่อค้าบอกว่าซื้อเท่าไหร่นะสิบชิ้นแถมสองชิ้นก็คือทั้งหมดนี้ก็คือมีสิบสองชิ้นนะเป็นห้าสิบบาทนะครับลองกินเลยแต่ผมไม่จำไม่ได้นะว่าชิ้นไหนเป็นไส้อะไรนะนะครับผมไม่เคยกินมาก่อนนะบอกตรงทาโกยากิเป็นครั้งแรกที่ผมกินนะอืมแป้งเขาแน่นดีพูดถึงว่าต่างจากขนมครกบ้านเราเลยนะมันจะเป็นอาหารเลยแหละมันจะอิ่มได้เลยนะเนี่ยแต่ว่าเขามียามีราดซอสด้วยนะครับมีราดซอสด้วยนะเนี่ยแล้วก็มีสาหร่ายนะดำๆคือสาหร่ายมีซอสราดนะอืมโอเคชิ้นที่สามอร่อยครับอืมโอ้หวานมีนมด้วยเนี่ยแป้งเขาเนี่ยแบบมันเหนียวๆนะมันใช้พลังงานในการเคี้ยวอยู่นะอืมอืมอ้าหวาน บอกตรงๆครับผมแพ้ของหวานจริงๆกินหวานแล้วไม่ได้เลยแต่ว่าโดยรวมนี่อร่อยนะครับถ้าใครชอบความหวานนะครับก็ ผมถือว่าเป็นอาหารนะครับที่อร่อยเลยล่ะนะครับแต่ติดอย่างเดียวคือผมเนี่ยไม่ค่อยชอบกินหวานนะไม่กินหวานมานานแล้วด้วยนะครับน้ำตาลน้ำตาลนี่ไม่ค่อยได้ใส่ไม่ค่อยได้ปรุงอาหารเลยนะ มากินเกี่ยวกับของหวานทีนึงเนี่ยโอ้โหมันแบบ มันสั่นยื้อมันแบบนั่นเลยนะพูดไม่ออกนะครับไม่รู้จะอธิบายยังไงคือมันหวานนะครับ <laughs> โอเคครับทาโกยากินะครับสิบสองชิ้นห้าสิบบาทจริงๆคือชิ้นละห้าบาทนะแต่เขาแถมสองชิ้นนะครับก็คือเป็นสิบสองชิ้นห้าสิบบาทนะครับอิ่มเลยนะฮะมีมีแต่แป้งนะ นะครับก็คือทำจากแป้งแล้วก็มีไส้ ไส้แซลมอนไส้ปูอัด ไส้อะไรล่ะ เยอะแยะเลยนะครับแต่ว่าโดยรวมนะหลักๆคือเป็นแป้งนะครับกินมากก็ไม่ดีต่อสุขภาพนะนะครับกินพอดีพอดีนะครับแต่ว่าผมก็นานๆกินทีนะครับนี่เป็นครั้งแรกที่กินเลยนะครับเนี่ยทาโกยากิเนี่ยนะครับโอเคนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ หวาน